สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ครัวบ่าวหนุ่ม อยู่ที่สวนลำไยนะครับ จะมาดูพิธีแปลกอีกพิธีหนึ่งพิธีการเลี้ยงผีนะครับ เลี้ยงผีสวนลำไยนะครับ หรือว่าเจ้าที่เจ้าเดนนะครับ ที่เฝ้าอยู่ที่สวนลำไยแห่งนี้นะครับนะ จะมาดูพิธีว่าวันนี้เขา เลี้ยงหัวหมูแบบไหนนะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ พิธีเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ พิธีแปลกเลยครับ หัวหมูหนึ่งหัวต้องมีให้ครบนะมีขาด้วยนะครับมีขาสี่ขาแล้วก็มีหางด้วยนะ คล้ายๆกับ สมมติว่าเป็นหนึ่งตัวมันจะมีเนื้อมีทุกอย่าง มีเหล้ามีน้ำนะครับนะ
ข้าว
มีข้าวด้วย
กินไปกินหัวหมูน้อยจัดเนอะเอามาให้กิน หัวเตรียมหัวหมูน้อย ได้ เอาเต้าลูกหลานมากินเด้อกินให้อิ่มหนำสำราญ กินให้อิ่ม กินให้เต็มที่ขอบคุณที่ดูแลพืชสวนพืชไร่ให้อย่างดีลำไยขายได้เงินได้ทอง กินเต็มที่เลยเด้อ นี่ก็เอามาให้กินละ เหล้า
เป็นพิธีที่ทำทุกปีนะครับ เดี๋ยวผีเจ้าที่ก็ จะมากินตรงนี้นะครับนะ ต้องใช้หัวหมูหนึ่งหัวนะครับ ในการเลี้ยงเจ้าที่ หนึ่งปีก็เลี้ยงหนึ่งครั้งนะครับ ในสวนลำไยนะครับสวนนี้นะครับนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น สวนลำไยนะครับ ถ้าเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วก็ต้อง มาทำพิธีนะครับเลี้ยงหัวหมูนะครับ ธูปนี่ก็จุดให้เจ้าที่ได้รู้นะว่า เรามาเลี้ยงนะ เจ้าที่ก็ พอได้กลิ่นธูปเขาก็จะมากินนะครับเจ้าที่หรือว่าผีนะครับ ผีที่เฝ้าสวน ลำไยสวนนี้นะครับ ตอนนี้ผีกำลังกินนะครับ เป็นพิธีแปลกอีกพิธีหนึ่ง ส่วนมากเขาก็จะทำกันแบบนี้นะ หัวหมูหนึ่งหัว บางส่วนก็ เป็นไก่นะ เป็นไก่ แต่แม่ผมเขาเลี้ยงหมูนะ ธูปก็ใกล้หมดดอกแล้ว นี่ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนี้เจ้าที่เขากินไม่หมดนะเขากินเหลือละ ส่วนที่เหลือนี่เราก็ต้อง ขอกลับบ้านนะครับ
ได้นะ ได้
ขี้ธูปจากการเลี้ยงหัวหมูที่สวนนะ ลองดูนะครับเผื่อจะมีโชคนะ ถ้าใครมาดูถึงตอนนี้ก็ อาจจะเห็นเลขก็ได้นะ เผื่อจะมีโชคเป็น2เด้งนะครับ เพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดวงใครดวงมันนะครับธูป3ดอก ตัวนี้ก็พิธี การเลี้ยงหัวหมูก็ได้เสร็จแล้วลงแล้วนะครับนะอันนี้ แม่ผมก็ได้ กินเศษเหลือของเจ้าที่นะครับ เจ้าที่ในการพิธีเลี้ยงหัวหมูนี้ ผมจะถามแม่ผมว่าเลี้ยงทุกปีไหมนะ แม่เลี้ยงทุกปีไหม
เลี้ยงทุกปี พอเราได้ผลผลิต
เลี้ยง
ก็เลี้ยง
หัวหมูตลอดเลยนะ
ตลอด
คือว่า1 ปีก็จะมาเลี้ยงหัวหมู1 ครั้งแม่ไม่เอาไก่มาเลี้ยงอ่ะ
ไม่ขึ้นเอาหัวหมูมาเลี้ยง
อ๋อแม่ขึ้นเป็นหัวหมูนะตอนขึ้นครั้งแรกแม่บอกว่าจะเลี้ยงหัวหมู
ต้องเลี้ยงหัวหมู
ถ้าเลี้ยงไก่นี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องเลี้ยงหัวหมู ก็เราบอกไว้อย่างนั้น
นี่ก็เป็นพิธีแปลกอีกพิธีหนึ่งนะนี่ก็ ปีละ1 ครั้งนะครับเป็นการเลี้ยงผีสวนลำไยนะเป็นแบบว่าเลี้ยงที่เจ้าเดนนะครับเป็นมาถวายเครื่องเส้นนะครับ เพื่อให้ท่าน ได้ปกปักรักษานะครับสวนลำไยให้ ไม่มีแมลงรบกวนนะครับ ให้ผลผลิตเยอะนะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ นั่งกินเศษเหลือกับแม่นะกินหัวหมูนะ วันนี้ก็พิธีเลี้ยง หัวหมูนะครับ เลี้ยงผีสวนลำไยนะก็ พิธีก็เสร็จแล้ว ง่ายๆนะครับ ก็1 ปีละ1 ครั้งนะเลี้ยงหัวหมูนะผมจะกิน หัวหมูเศษเหลือจาก การเลี้ยงผีนะเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อที่จะได้มีโชคมีลาภนะ ก็แม่เขาว่าอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใช่
กินเพื่อมีโชคมีลาภนะ
มีลาภผีจะไม่
ก็
ทักอ่ะ
นี่คือว่าเรา จะกินเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนะ เป็นเศษเหลือ มาครับกินกัน ไอหูหมูนะครับ 1 ปีก็จะกินหนึ่งครั้งนะ นี่เลี้ยงหัวหมู นี่หนึ่งหัวเลยนะครับนะ กินเป็นเพื่อนแม่ กินพอเป็นพิธีนะครับ คลิปนี้ก็พิธีก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมกับแม่ก็ขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ จะไปกินอะไรไปทำอะไรก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ่าวหนุ่มด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ